สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถสวยสไตล์หรูๆ V.I.P. Nissan Seefilo นะครับตัวนี้ปี2001เครื่อง2.0 Auto ออโต้น้ำมันล้วนครับสวยจัดมากๆนะครับ63,000าบาทเพียงเท่านั้นนะครับกับรถสวยๆสภาพดีๆคัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับถ้าท่านกำลังหา s e ฟิ i l นะครับฝากคันนี้ไว้พิจารณานะครับสีสันเงาฉ่ำเต็มรำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์แน่นๆ ขับใกล้ขับไกลขับได้ทั่วไทยทดลองขับมาแล้ว1,000กิโลเมตรนะครับต้องบอกเลยว่าสวยคุ้มใครที่ตามหานะครับราคาขอฟังอีกรอบนะครับ63,000บาทนะครับรถคันนี้อยู่ที่ราชบุรีบ้านโป่งนะครับหลังคาไม่มีผุแน่นอนครับหลังคาเนียนๆส,สวยๆนอกในงามหยดย้อยครับสภาพงามๆหนึ่งใน100หามาฝากให้กับสมาชิกที่ชอบเซฟิโลนะครับทรงหรูดูดีสไตล์ VAP แบบนี้นะครับ เครื่องยนต์นิ่งเรียบเดินใกล้เดินไกลไปได้หมดครับใครที่หาใช้งานนะครับพี่คนนี้ดูแลและคัดเซฟิโร่เน้นๆนะครับส่งต่อรถอย่างดีมีคุณภาพแน่นอนนะครับถือเป็นกระบี่มือหนึ่งเรื่องเซฟิโร่ได้เลยครับคัดไม่เก่งเช็คไม่ได้ดูไม่เป็นพี่คนนี้คัดให้เช็คให้เรียบร้อยสวยๆนะครับระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าตกแต่งลายไม้ภายในนอกสวยในงาม เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ขับได้ทั่วไทยรถสวยสภาพนี้นะครับการันตีการจัดส่งนะครับจองได้ทันทีครับไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้รถนะครับจองแล้วไม่ได้รถมาเก็บเงินคืนที่ผมนะครับและพี่คนนี้ต้องบอกเลยว่าเน้นแค่เซฟิโร่เพียงเท่านั้นนะครับชอบที่จะสรรหาเลือก รถสวยมาฝากให้กับสมาชิกที่ชอบเซฟิโลนะครับลองชมดูได้นะครับไว้ใจในฝีมือได้เลยครับถ้าเป็นเซฟิโลนะครับสาหรับผมถ้าจะซื้อเซฟิโลผมก็ไม่คัดเองหรอกครับผมก็ซื้อกับพี่เขานี่แหละครับเขาคัดเก่งแน่นอนบอกเลยว่าคั้นเทพครับปรึกษาได้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับเซฟิโลนะครับรถสวยทรงหรูสไตล์ v i p ปี2001เครื่อง2.0นออโต้น้ำมันล้วนนะครับรถสวยมากๆนะครับสีสันเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์ใช้ไปเลยครับแล้วก็มีไฟสองสว่างด้านหน้าขณะที่เราเลี้ยว เสียงเครื่องยนต์นิ่งเรียบมากๆนะครับถ้าใครสนใจนะครับคุ้มมากๆนะครับในราคา63,000บาทแจ้งจากช่อง YouTube การันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วไทยนะครับรับประกันได้รถแน่นอนกับรถสวยๆภายในงามมากๆนะครับเบาะหนังสภาพเดิมจากโรงงานเลยครับดูแลมาดีสุดๆนะครับสำหรับเจ้าของเดิมนะครับใครที่หาเซฟิโลหาราคานี้สภาพนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับของเหลวเปลี่ยนถ่ายเรียบร้อยเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ บอกได้เลยครับถ้าใครหานะครับไม่ผิดหวังแน่นอนสวยทั้งคันสวยเต็มรำนี่เลยครับเช็คชมดูรถที่ราชบุรีบ้านโป่งนะครับสมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางนะครับถ้าท่านชอบพร้อมจบนะครับจะส่งให้ได้ถึงหน้าบ้านนะครับการันตีเลยครับว่าได้รถแน่นอนออนเต็มราคาเลยก็ได้นะครับ6กหมผมกล้าการันตีครับว่าได้รถแน่นอนถ้าออนแล้วไม่ได้นะครับมาเก็บเงินคืนที่แอดมินได้เลยครับการันตีได้ ขนาดนั้นนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังรถสวยซื้อไปไม่ต้องเก็บซ่อมอะไรแล้วนะครับโดยรวมนะครับสภาพนี้ราคานี้ไม่มีหาไม่ได้อีกแล้วนะครับหายากจริงๆนะครับบอกเลยครับเพราะพระผมก็คัดรถเช็ครถอยู่ทุกวันผมรู้ราคารู้สภาพครับถ้าท่านหานะครับบอกเลยว่างามคุ้มค่ากับการลงทุนใช้ได้สบายใจแน่นอนนะครับ โดยรวมนะครับเป็นรถที่สวยทรงหรูหน่าใช้ถ้าท่านชอบแนวคลาสสิกชอบเซฟิโลขับนิ่มเงียบเรียบรับรองว่าเงียบเรียบจริงๆนะครับเซฟิโลถ้าใครเคยนั่งนะครับบอกเลยว่าสบายจริงๆนะครับรถสวยสาภาพดีมากๆนะครับฝากไว้พิจารณาคันนี้งามมากๆครับ6 0 0 0 0